บางครั้งสิ่งที่งดงามที่สุดในชีวิต อาจมิได้เห็นด้วยตาแต่ต้องสัมผัสด้วยใจ ณ ดินแดนอันห่างไกล มีเมืองเล็กๆที่ผู้คนอยู่กันด้วยศีลธรรมและความเรียบง่าย และในเมืองนั้นมีหญิงหนึ่งนามว่าแก้วตา ความงามของนางเลื่องลือไปทั่ว ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ดวงตาสุกใสราวจันทร์เพ็ญ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ แม้แต่เจ้านายขุนนางก็ยังหลงไหล ของกำนัลล้ำค่าเครื่องประดับทองคำ ถูกหยิบยื่นให้ไม่เว้นแต่ละวัน แต่นางกลับปฏิเสธด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน นางไม่เคยหวั่นไหวต่ออำนาจเงินทอง แต่กลับเฝ้ามองชายหนุ่มผู้ยากไร้คนหนึ่ง ผู้ซึ่งทุกวันจะช่วยเด็กเก็บฟืน แบ่งข้าวที่มีน้อยนิดให้เพื่อนยาก และยิ้มได้แม้ไม่มีสิ่งใดเลยในชีวิต ผู้คนมองเขาว่าโง่เขลา แต่แก้วตากลับเห็นแสงบางอย่างในใจของชายผู้นั้น แสงแห่งเมตตา ที่ไม่ต้องแต่งเติมด้วยวัตถุใดๆ เมื่อผู้คนในวังรู้ว่า นางไม่ยอมแต่งงานกับเจ้านายผู้มั่งคั่ง ต่างก็พากันซุบซิบนินทา บางคนว่านางบ้า บางคนว่าโง่เขลา แก้วตาพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง ความดีที่มองไม่เห็น อาจงามกว่าหน้าตาที่เห็นได้ชัด วันหนึ่ง แก้วตาได้ประกาศขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ตนมี ทั้งบ้าน ทอง ผ้าแพร และเครื่องประดับ เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังหนึ่ง ที่ชายป่าชายเขาอันเงียบสงบ นางลงมือเองทุกขั้นตอน ไม่เพียงออกทรัพย์ แต่ใส่ใจลงแรง เช็ดเหงื่อให้คนงาน ยกไม้วางฐาน ด้วยความตั้งใจจริง เมื่อศาลาเสร็จ มันมิได้เป็นเพียงสถานที่เงียบงาม แต่มันกลายเป็นแหล่งแห่งความหวัง แหล่งแห่งปัญญาและที่พักใจของผู้คนมากมาย ผู้คนเริ่มรู้ว่างามแท้มิใช่เพียงสิ่งที่เห็น แต่คือการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คือการปล่อยวาง ด้วยใจที่อ่อนโยน นับแต่นั้นนางไม่ต้องการการสรรเสริญใด เพราะสิ่งที่ผู้คนจดจำไม่ใช่ใบหน้าของนาง แต่คือหัวใจของหญิงหนึ่ง ที่งาม ยิ่งกว่าใครในแผ่นดินนี้ รูปงามเป็นทรัพย์ชั่วคราว แต่บุญงามงามได้นิรันดร์